ด้วยนะครับอยู่ผม พี โอ เอ็ม Gamer นะครับ ก็เวลาโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาฝึกขับรถ MSX นะครับนั่นก็คือ
Okay.
M คันนี้เองครับทุกคน ก็นะครับเราก็ไม่ได้ขโมยมาครับ ก็ตังค์สดๆของผมเองนะ ก็ออกผ่อนเอาเองนะครับ ก็เอาจริงก็เป็นรถของเพื่อนนะครับ ก็เลยลองแบบว่าเออขอยืมเพื่อนมาขับนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองมา ซ้อมที่นี่กันดูนะครับ ว่าเราจะขับ M ในพายกี่วันถึงจะได้นะครับ ก็ M นะครับ มันต้องสับเกียร์ไง เดี๋ยวลองให้ตากล้องพูดดู ทำไงบ้างเพื่อน
สตาร์ทรถ
เอาเลยครับ ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ตรงหน้าตัวรถนะครับ แล้วก็มันต้องอุปกรณ์ทั้งหมดมันมีไงบ้าง
นี่คือปิด ปุ่มปิดเปิดเครื่อง นี่คือ
มันแล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดปิดอ่ะสตาร์ทติดปะ
ไม่ติดลองสตาร์ทสิอ่ะ
แล้วถ้าเปิดอ่ะ
เปิด
เย็ดแล้วไงต่อ
แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วใครขับ
ทำก่อน เดี๋ยวเราให้สาธิตดูก่อน แล้วเวลาจะขึ้นนะอ๋อคอมนะครับ
โอ้ ขับไปถึงไหนเนี่ย
แล้วแต่เลย
ได้เลย
แล้วสับเกียร์ ไปแล้ว ไปนู่นแล้ว
ได้แล้ว
ก็นะครับ ก็ถึงเวลาของคิวแล้วนะครับ ที่เราต้องมานั่งขับรถกันบ้างนะครับ ก็นะครับชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ
Okay.
สถานที่ที่พวกผมซ้อม คือที่ไหนคือที่บึงบอระเพ็ดนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ใครอยู่นครสวรรค์จะรู้ดีนะครับ ว่าบึงบอระเพ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จะมีโชว์ทุกหลายสิ่งพวกไอ้เข้เลยครับ แล้วก็บ่อปลาที่เป็นของน้ำจืดทั้งหมดนะครับ มาอยู่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่นี่ก็บึงบอระเพ็ดนะครับ ก็ขยับมา ก็มานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาขับรถกันเลยนะครับทุกคนไม่ใช่สปอนเซอร์เด็ดขาดนะครับ ทั้งบิงโก เดี๋ยวมาสตาร์ทรถก่อนเลย ดูนะครับ ตอนนี้ขึ้นเกียร์ว่างอยู่นะ โอเคเรามาโอเค ตอนนี้น้ำมันขึ้นขีดแดงนะครับ เราแค่มาซ้อมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเติมน้ำมันนะครับ เวลาก่อนจะขับนะครับ เพื่อนบอกว่าต้องกำคลัตช์ไว้ตลอดนะครับ เพราะเป็นคือรถมีคลัตช์นะครับทุกคน
อื้อหือ
หยอกหยอก นะครับแล้วก็ให้ทุกคนครับกับสับเกียร์หนึ่งงัดขึ้นใช่ป่ะ
เนี่ยตบลง
ใช่ป่ะ ตกลงนะครับ
อ่า แล้วค่อยๆไปคัด
เราเข้าไปครับแต่แต่เราอยากให้คันเร่งนะครับเหลือศูนย์นะครับเพราะว่ารถจะดับนะครับ เราต้องค่อยๆขับนะครับแล้วก็ปล่อย เดี๋ยวจะดับไปด้วยทุกคน
อุ้ย หืมเป็นแรงจะค่อยๆเบิ้ลนี่ ค่อยๆเบิ้ลค่อยๆไปคัดค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออไป
น่ะเห็นว่าคุณคนนี่คือปัญหาของการขับเอ็มนะผมเป็นคนที่ไม่ชอบขับรถที่มีคลัตช์เด็ดขาดเลยนะครับ แล้วสับเกียร์จึ๊บ
ค่อยๆไป เออค่อยๆไปคัด
ค่อยๆไปคลัตช์นะครับทุกคน
ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ อ่าไป ค่อยๆไป
งัดขึ้นใช่ปะ
ตบเอ้ยบีบขาละงัดขึ้น ละไป ไปชนกูเลยใช่มั้ง ค่อยไปอย่าเบิ้ลแรงค่อย
ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่ามันขับยากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะตอนนี้
ๆเกียร์เลย เกียร์เลย
แบตจะหมดอีก
<laughs> แบตกล้องยังหมด
โอเคทุกคน
เกียร์แล้วนะ
โอเคเกียร์ว่างละเดี๋ยวเราลองมาขับอีกรอบสุดท้ายนะครับคือวันนี้เราแค่จะเอาหอมปากหอมคอทุกคนนะครับเพราะว่าเราก็แค่มาซ้อมเล่นๆนะครับไม่ได้คิดจะมาทำอะไรก็วันนี้จะลงสองคลิปนะครับก็จะมีคลิปซ้อมสิงโตหนึ่งอันนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับโอเคชอบคลิปอย่าลืมไปดูนะครับคนที่ติดตามตอนนี้มีสามสิบสี่สิบกว่าแล้วอย่าลืมผมไม่ลืมนะครับว่าผมจะแจกบัตรทรูมันนี่นะครับคนละห้าสิบทั้งหมดสามใบนะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ โอเคเรามาสตาร์ทกันใหม่เลยทุกคน ทุกคนครับดูคันเร่งทุกคน
ค่อยๆครับค่อยๆปล่อยไป
น่ะมันขับยากจริงนะทุกคนที่มันมีคาเนี่ย
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยค่อยๆเบิ้ลได้เบิ้ลได้ไป ไงขึ้น ได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้เริ่มเก่งแล้วเมื่อวานฝึกไปรอบนึงครับไม่ได้เลย เออ
ทุกคนครับ ผมรู้สึกว่าขับไปขับมานะครับคือวิธีการขับเนี่ยเราต้องจับขาตลอดทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อไม่ให้รถมันดับแล้วก็อะไรอีกอะเราต้องสับเกียร์นะครับทุกคนต้องจับขานะครับแล้วก็ นะครับคลิปเราก็มีประมาณนี้นะครับเพราะว่า ก็ถือว่าขับได้พอประมาณแล้วนะครับคือเราเริ่มสตาร์ทติดแล้วอะไรเดินได้เดินหน้าแล้วนะครับก็นี่ครับก็มีแค่นี้นะครับก็ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับจนคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ see you again ทุกคนบ๊ายบาย